โดนครับผมนุ่น ขาวๆมาแล้ว นี่อุ้ยมีมีมีเหมือนมีดิ้นครับนี่ น้ำแตกๆอยู่นี่อู้นู่นนู่นนู่น นี่นี่ยังเป็นอยู่
มันดิ้นเยอะ
โอ้โหไซโลเหมือนเดิมครับ สวัสดีครับสวัสดีเพื่อนๆพี่ๆน้องๆนะนะ เอฟ ซี ช่อง วิถีพื้นบ้าน เดลิเวอรี่ นะครับพบกับผมช่างณเดช แล้วก็พรานมิตรด้านหน้านะแม็ก เดินไปไหนไม่รู้ครับยังไม่เข้ากล้อง <laughs> ก็วันนี้มา กู้อวนใช่ไหมนายพราน
อืมกู้อวนหน่อย
หมายเดิมที่เราเคยได้ไปหลายๆตัวเนาะ แต่ว่า คลิปนี้เนี่ยเราไม่ได้ถ่ายตอน มาลงอวนลงวางนะครับเราจะถ่ายตอนเช้าเลยนี่ เจ็ดโมงเช้าครับจะลงกู้กันเลย อ่ะก็ได้ไม่ได้โดนไม่โดนเนี่ยก็ตามไปลุ้นแล้วกันนะครับ <laughs> คลิปนี้จะรอดไม่รอดนะนายพราน เอ๊นี่หัวแรกดู ดูเหมือนจะนิ่งๆใช่ไหม
มันนิ่งขึ้น
<laughs> จะมีโดนบ้างหรือเปล่าครับคลิปนี้ เดี๋ยวแม็กอ้อม ไปปลดหูอวนฝั่งนู้นนะครับจะได้สาวกันมาได้ วันนี้มากันหลายคนนะ นี่แล้วก็ อันนี้มาด้วยครับทางน้องคายนะ ไม่ได้ประโยชน์อะไรหรอกนะ
มาเฉย
<laughs> มาเฉยๆไปงั้นแหละ ผ่านมิตรว่าเหมือน พอมีกระตุกเหรอพอมีโดนบ้างไหม
พอมีพอมี
เลย อ่ะเดี๋ยวรอแม็กแป๊บครับแม็ก มอไซค์วิ่งไปนู่นละ
วันนี้ก็มี
<laughs> เมื่อวานเย็นน่ะลงน้ำแล้วเนาะ <laughs> เช้านี้ก็ต้องแหมเล่นวิชากันหน่อยครับ
เช้านี้ไม่อยากลงเลยนะ
<laughs> เราจะวางพาดฝั่งอะนะ ก็ จะปลด ง่าย ปลดมาแล้วเราก็อยู่ฝั่งนี้ก็ไล่สาวกันครับ พานมิตรว่าโดนนะครับ ไซส์เดิมไม่หนีนะพาน
น่าจะ
ไซส์ไซส์ที่ได้คลิปที่แล้วเนี่ยตัวเป็นรูเลยเนาะ
อืม
ไซส์โลอ่ะ
เนี่ยมันมีทุ่นจมอยู่ตรงนั้นนะอันหนึ่งอ่ะไม่
กลางๆนั่นใช่ไหม
อืมใช่เปล่าก็ไม่รู้อ่ะ
อ่า
ก็น่าจะใช่งั้นทุ่นจมอย่างนั้นแล้ว
<laughs> โดนไม่โดนได้ไม่ได้เดี๋ยวรู้กันครับ อ่ะแม็กปลดแล้ว โดนครับผมนุ่น ขาวๆมาแล้ว โอ้ ทำไมไม่ดิ้นเลยอ่ะพาน ตายด้วยเนี่ย
ติดตายไปแล้วมั้ง
เอาเปียวลงน้ำ <laughs> ลงไปจับปลา <laughs> เออ โอ้ตัวใหญ่ ตัวใหญ่อีกแล้วครับ แม่ นี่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 ยังเป็นอยู่
ยังดิ้นอยู่อ่ะ
โอ้โหไซโลเหมือนเดิมครับ อ้าว มา ขึ้นบกก่อนเนาะ <laughs> ปลอดภัย นี่โดนกันอีกแล้วครับวันนี้ อ่ะมีตำแหน่งแล้วนั่งสาวหนองคาย <laughs> ถืออ้วนให้ในพานครับ มากันสี่คนตัวเดียวจะพอกินกันไหมเนี่ย <laughs> แต่เราวางไว้หลายหัวนะในพานนะเดี๋ยว ดูหัวอื่นๆด้วยแต่เอาอันนี้ซะก่อนครับให้จบ
เอานี่มันรุดก่อน
<laughs> ห่ออีกแล้วใช่ไหม
ห่ออยู่เนี่ยไกลแล้วล่ะ
ตัดเลยเหรอ
เออตัดเลย สองนาที
ซื้ออวนใหม่เลยนะ
อ่า
<laughs> โอ้แม็กใช้ตัดนะครับ อุปกรณ์สำนักงานเนี่ยมันผ่านดีๆนะแม็กนะ <laughs> สวิงแหอ้วนเนี่ยมันตัวทำลายล้างอย่างดีๆนี่เองฮะ
บอบบ้าง ของมันบอบบาง
<laughs> หลุดละหลุดละ มาบวกกันแล้วครับหนึ่ง เอา เดี๋ยวไปดูกันต่อครับผม จุดต่อไปตรงนี้ครับผม หัวเมื่อกี้ได้ตัวเดียวนะ นี่อุ้ย มีมีมีเหมือนมีดิ้นครับนี่ น้ำแตกๆอยู่นี่อู้นู่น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  อวนสั่นอยู่ครับ เอาวันนี้ได้เรื่องอยู่นี่เห็นตัวแล้ว อ่ะ นี่อะครับโอ้ตะเพียนเหมือนกัน โดนกี่ตัวไม่รู้นะแต่ว่าหัวนี่ติดแล้วใช่ไหมนายพัน
อืม
<laughs>
สองตัว
มา แม่ ตัวที่สองนะครับผม
ไปนี่ไปนี่
เนี่ยไซส์สวยเลย ไอ้ตัวนี้จะเล็กกว่าตัวแรกหน่อยๆนะนายพันนะ
อืม
แต่ก็เอาแล้วครับไซส์นี้อวนสิบเซนน่ะ คัดแต่ใหญ่ๆไปแล้วกันครับ ดูกันต่อ โอ้ยนู่นนู่นนู่นมีมีมีนู่นครับ ยังโดนต่อ ปลาอะไรตะเพียนตะเพียนครับ แม่มีแต่ตะเพียนหรือไงเนาะ ปลานิลไม่เจอเลยครับ อ่า ขึ้นอีกแล้วครับ ตัวที่สาม ได้ยินเหมือนเสียงก๊อบแก๊บเสียงอะไร เสียง อวนกระทบเกล็ดปลา
อืมเว้ยนะครับเก็บปลา
ไม่ได้ขาดใช่ไหม
ไม่ได้ครับ
อืม หมดไหมพานน่าจะหมดเนาะ จุดนี้น่าจะได้สองตัวครับ อันนี้ชุดสุดท้ายนะครับ ผ่านมิตรสาวที่ฝั่งนู้นเอาเลย โดนไม่โดนครับ <laughs> อ่ะ จะไปลุ้นกัน แลดูนิ่งๆครับไม่แน่ใจว่าจะโดนไหม เอา เดี๋ยวข้ามฝั่งไปนู่นก่อนครับ ถ้าจะไม่มีเนาะในพานหัวนี้เนาะ
เลยหัวนี่
เอาสรุปว่า ได้กันสามตัวนะครับเดี๋ยวไปถ่ายให้ดูชัดๆกันที่บ้าน กลับไปที่สตูดิโอครับผม วันนี้ได้น้อยหน่อยแต่ก็พอได้กับข้าวนะ <laughs> จากคลิปแรกเท่าไหร่นะกี่ตัวนะเจ็ดแปดตัวเนาะ อันนี้ครับ คลิปนี้โดนกันสามตัว แต่ก็ตัวสวยๆครับไซส์เดิมๆเลย อืม
นี่ติดเงี่ยงไม่ยอมออก
ติดอะ โอ้ยตัวแรกใหญ่สุดเนาะ อือหือนี่ เป็นปลาตะเพียนนะครับ สามตัวเน้นๆ ก็ เท่านี้ก็ได้กับข้าวแล้วนะครับก็เดี๋ยว ผมจะเอาปลาสามตัวนี้ไปทำเมนูอะไร ตัดเข้าครัวพื้นบ้านของเราครับผม วันนี้พบกับคุณยายเฉยตอนสาวๆเนาะ จะทำเมนูอะไรครับวันนี้
ปลาตะเพียนทอดจ้ะ
ทอดกรอบใช่ไหม
ค่ะ
ปลาตะเพียนที่เราไป อ่าลงอวนน้ำลึกกันมานะ
ค่ะ
อ่ะก่อเตาตั้งกระทะใส่น้ำมันน้ำมันร้อนแล้วนี่ฟันขึ้นแล้วนะ <laughs> มาดูที่ตัวปลาตะเพียนครับ ปลาตะเพียนเนี่ยเราจะบั้งให้ทีๆนะเปรี้ยว
ค่ะ
ให้กั้งมันขาดออกจากกันไปเลยเนาะให้ละเอียดละเอียดแล้วจากนั้นทำไงครับ
โรยเกลือค่ะ
โรยเกลือนะ อ่าเพิ่มรสชาติครับ เพื่อไม่ให้มันติดกระทะด้วยนะเปรี้ยว
ค่ะ
โรยเกลือให้ทั่วครับ แล้วก็พลิกด้านนะ นี่ แค่โรยเกลืออย่างเดียวใช่ไหม
ค่ะ
อ่า สุกแล้วใช่ไหมเปรี้ยว
ใช่ค่ะ
อ่า สุกแล้วก็ยกสะเด็ดน้ำมันนะครับ หอมมากเนี่ย แล้วก็ทอดให้เหลืองกรอบเลยเนาะ นี่ครับผม <laughs> ดูครับดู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  น้ำมันยังฉ่าอยู่เลยนะ เหลืองแล้วก็ดูท่าทางจะกรอบมากๆครับผม แล้วปลาทอด หอมๆกรอบๆแบบเนี้ยก็ต้องกินกับน้ำปลาพริกนะครับข้าวสวยร้อนๆมาครับทอดเองชิมเองด้วยนะ นักเลงพอใช่ไหม
ค่ะ
นี่เอาทอดหางมาแล้วนะ
นี่ กรอบมาก
<laughs> อันไหนดูหน่อยเออตอนนี้ข้าวเนื้อปลาแกะเขากำลังบูมนะเปียว
ค่ะ <chuckles>
อ่ะเอาเลยครับ โอ้ยกลืนน้ำลายตาม นี่
อืม
พริกน้ำปลากระเทียม หอมแดงให้พร้อมเนาะอ่ะอืมข้าวกับปลาทอดนี่ ถือว่าเป็นพื้นฐานที่สุดยอดแล้วครับอ้าวน่าดู
อื้อฮื
<laughs> เคี้ยวกรอบได้ยินเสียงเลย
อ
อะไรไหม
อร่อย
อะไรจะเกินเนาะปลาธรรมชาติที่เราหามาเองแบบเนี้ย
กรอบมาก
<laughs> อ่ะก็ชิมให้ดูเท่านี้นะ เดี๋ยวกินข้าวกันดีกว่า
ค่ะ
ตากล้องก็ไม่ไหวแล้วนะ <laughs> อ่ะก็เดี๋ยวให้เปียวปิดคลิปนะครับ คุณยาย คุณยายนี่ดิไหนๆก็เดินมาแถวนี้แล้วนี่ ลูกศิษย์เอ้ยไม่ใช่อาจารย์นะ <laughs> อาจารย์มาดูลูกศิษย์เนาะก็อ่ะเดี๋ยวปิดคลิปด้วยกันครับ
ค่ะ ถ้าเพื่อนๆ พี่ๆ น้องๆ นะคะ ชอบคลิปแบบนี้
ช่วยกดไลค์กดแชร์ด้วยจ้า
แล้วพบกันใหม่
ในคลิปหน้าจ้า
ส่วนคลิปนี้
ขอลาไปก่อนจ้า สวัสดีจ้า
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ บ๊ายบาย